ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ประวุฒิ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นูสวัสดีครับพี่หนุ่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้นะครับผมนะครับวัดนะครับ มาจากสระแก้วนะครับ มาเรียนรู้แล้วก็วิธีการทำผลลัพธ์ของมันเทศนะครับ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นบ้านพี่วุฒิบ้านพี่หนุ่ยนะครับ กับสวนแปลงไร่มัน ครบรอบที่จะขุดแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราได้ตัวอย่างนะครับ อยู่ที่เนี่ยนะครับ
กี่วันนะพี่วุฒิ
วิ
ครบรอบ
120 วัน
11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 0วันโอเค
หัว
นะครับหัวได้ประมาณนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามพี่วุฒิว่า ใช้ปุ๋ยอะไรบ้าง มีวิธีการยังไงบ้าง ได้ผลลัพธ์เยอะขนาดนี้ เริ่มต้นพี่วุฒิใช้อะไรบ้างครับ
เริ่มต้นนะครับ เราใช้สมายทีครับผสมคลุกเข้ากับสมายซอยครับ
อืม
เพื่อ ลงแปลงลองพื้นเนาะพี่น้องแล้วปรับดินเนาะนี่ มันได้ผลเพราะว่า เราจากดินเหนียว
อืม
ก็ทำให้ดินร่วน จากไม่เหนียวเกินไป มันก็จากที่มันเหนียวเกินดับก็เอามือไปจับไปจก ไปแคะมานี่ก็ มันก็ไม่มันก็ติดมือน้อยลง
ครับ
จากดินแน่น ดินเหนียวเกินไปมันก็ทำให้ร่วนสวยขึ้น นะครับนี่สมายซอยสมายทีนี่คือประโยชน์ของมันคือมันช่วยทางดินเนาะปรับค่า
ครับ
pH ของดิน จากความเป็นกรด ให้มันกรดอ่อนลงหรือว่าเป็นกลางลง
อืม
เพื่อ ให้ปุ๋ยเนี่ยดึงเพื่อให้พืชเนี่ยดึงปุ๋ยกินได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิม
ครับ
จากได้กินน้อยให้กินมากขึ้น
แล้วก็ ทางใบ
แล้ว ทางใบก็มี
พี่วุฒิใช้อะไรบ้างครับ
สี่สิงครับพี่น้อง
สี่สิง <coughs> สิงโตเหยียบเพชรนะครับ
ครับสิงโตเหยียบเพชรนี่ครับนี่
อืม
EMS เนาะแล้วก็พิพิโกรจับใบ แล้วก็แอนติลา แล้วก็แอนติเอแพนตี้เนาะ
แพนตี้ ครับ
นี่แพนตี้สี่สิง
ก็คื
ใช้ร่วมกันเลยครับเพราะว่ามัน
อใช้ทางดินทางดินก็จะใช้สมายทีกับสมายซอย
ใช่ ใช่
อืม
ส่วนทางใบเราจะเพิ่มธาตุรองธาตุหลักไปโดยใช้สิงโตเหยียบเพชรนะครับ
ใช่ ใช่
ก็วันนี้รู้สึกขอบคุณนะครับ
นี่
ที่มาแล้วได้รับความรู้
นี่คือผล
แล้วก็ได้รับผลลัพธ์
นี่ผลลัพธ์
ทำให้เห็นชัดเจนว่าเราสามารถไปบอกต่อได้ว่าใครสนใจแปลงไหน
อืม
ที่อยากจะทำมันเทศ หรือว่ามันเทศแครอทเนี่ย แนะนำให้ใช้ยังไงเดี๋ยว ทางดินติดต่อพี่วุฒิพี่หนุ่ยแล้วก็คุณต้นนะครับ ส่วน ทางใบก็สามารถติดต่อพี่วุฒิ พี่หนุ่ยแล้วก็คุณต้นเหมือนกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้กับผมวัดแล้วก็คุณครูนูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบอกต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์กันกับเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
ทั่วพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ว่าได้ผลลัพธ์จริง ลดต้นทุนจริง แล้วก็ ราคาดีด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับพี่วุฒิ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีค่ะ